สวัสดีค่ะนักเรียน และนี่ก็คือช่วงของการอ่านออกเสียงกริยา 3 ช่อง Level 1 นะคะ อันนี้แค่ Level 1 เท่านั้นนะคะ นักเรียนคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เราจะต้องมาอ่านออกเสียงกริยา 3 ช่อง ทุกครั้งนะคะ และเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ ครูก็จะสุ่มเลขที่ของนักเรียนนะคะ ทุกห้องให้อ่านออกเสียงอัดเป็นคลิปวิดีโอให้ครูในไลน์กลุ่มห้องเรียนค่ะ Arrive, arrived, arrived. Be, is, am, are, was, were, been. Become, became, become. Bite, bit, bitten. Blow, blew, blown. Break, broke, broken. Bring, brought, brought. Build, built, built. Burn, burnt, burnt. Buy, bought, bought. Begin, began, begun. Carry, carried, carried. Catch, caught, caught. Choose, chose, chosen. Cook, cooked, cooked. ง่ายมากเห็นไหมคะ นักเรียนนี่คือภาพรวมทั้งหมด 15 ชุดคำนะคะ ดูความหมายด้านหลังด้วยนะคะ หนูจะได้คำศัพท์ไปเองเลยโดยอัตโนมัตินะคะ ครูขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ มีพลังในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ มันไม่ได้ยากเลยลูก มีตัวอย่างให้ฟัง หนูแค่เอาเสียงเอาปาก เอาฐานเสียงของตัวเอง ใช้ตัวเองเนี่ย เรียนรู้มันแล้วก็ตักตวงมันให้ได้มากที่สุดนะ ครูเชื่อว่าคนที่ตั้งใจยังไงก็ไปรอดค่ะกับภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเลยค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนเนื้อหาอื่นๆต่อเลยเนาะ แต่จำไว้นะทุกครั้งเราจะท่องกริยา 3 ช่องก่อนเรียนทุกครั้งค่ะ